สวัสดีครับเราวัยรุ่นชาวไทยหัวใจติดเกมทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม deeeer Simulator นี่เลย วันนี้เราจะมาจำลองชีวิตการเป็นกวางตัวน้อยๆของเรากัน ว่าแต่ กวางตัวน้อยคอมันยืดได้ด้วย โอ้โอ้โอ้คอโอ้โอ้ คอจะขาดกันไหมคอจะขาดกันไหมฮึบฮึบฮึบสตาร์ทสตาร์ทสักทีที่ไว้เฮ้ยคอจะขาดแล้ว <laughs> อู้มีเต่ามีเก่ามีไตกลับมีไตกลับ อันนี้คือสร้างตัวเราเหรอ ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียสิจ๊ะ นอกนั้นเหรอ ไม่สนใจ random ไปเลยเว้ย เป็นหมอ โอ้โห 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 ใช่ใช่เธอควรจะสวยประมาณนี้เราจะเป็นหน่วยล่ากวางนะทุกคน <laughs> นี่แหละ นี่แหละจุดเริ่มต้นที่ดี อะไรอ่ะฮะรถชน เฮ้ย ไม่นะ เราจะต้องปกป้องเจ้ากวางน้อยตัวนี้ โอ้โหโดนรถชน โอ้โห กระเด็นเฮือไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วจังหวะนี้ และแล้วเราก็ได้ตายลงไปจากโลกใบนี้ เอาละแกอยากกลับไปเกิดใหม่ใช่ไหม ใช่ดิอ๋ออันนี้คือแสงอะไร และดูเหมือนว่าเราจะได้กลับมาเกิดใหม่ในร่างของกวางน้อย ตอนนี้เราได้กลับมาเกิดใหม่เป็นกวางน้อย กวางน้อยกวางน้อย เอาเราวิธีการเล่นก็คือเราต้องเดิน เดิน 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 เดินนี่คือเดินแล้วก็กระโดดได้ โอ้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 แล้วก็กระโดด กระโดด แล้วก็วิ่งได้ เฮ้ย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 มีกล้ามด้วย มีกล้ามด้วย ดูท่าโอ้โห เดี๋ยวมันสุดยอดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาละเราเนี่ยมีหัวใจอยู่ทั้งหมด3ดวง แล้วก็ เอ้ย อันนี้น้องม้าเหรอ น้องม้า น้อง เอ้ย เฮ้ย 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 โจมตีได้ด้วย เฮ้ย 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 เราฆ่าม้าได้ด้วย เฮ้ย น้องม้า เดี๋ยว เฮ้ย มีตายด้วยเหรอ ลุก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 ขึ้นมาก่อน ไอ้วิ่งไล่รถกัน วิ่งไล่รถกัน เฮ้ย รถล้อฉันด้วย เราสามารถโจมตีรถได้ไหมเฮ้ย เวสป้า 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 เฮ้ย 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 ขี่รถ ขี่ นี่เรียกขี่วะ เฮ้ย ขี่ยังไงของมัน เฮ้ย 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 ทำเล่นไป ทำเล่นไป เฮ้ย รถแรง รถแรง เฮ้ย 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 มาดิ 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 ออกจากรถไงวะ ออกจากรถไงวะ โอ้ มอไซค์ไม่ work มอไซค์ไม่ work โอเค เราจะลองขี่รถใหญ่ อ๋อ เราจะกลายเป็นไอหัวควาง ไอหัวควางที่แปะอยู่ข้างฝา โอเค โอ้ย โอ้โห โอ้โห รถโคตรแรง รถโคตรแรง ถ้าเราคนชนตรงนี้ ไปเปี้ยง เฮ้ย นี่ แกนตีบอโต้ อันนี้เป็น deer ตีบอโต้ เป็นไง ตายยังมนุษย์ แกตายหรือยัง ไอ้มนุษย์หายวะ ไอ้มนุษย์ มนุษย์รอด้วย ไอ้ นี่เจอขวิดหน่อย เป็นไง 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 นี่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 ตะกุยตะกุยเฮ้ยควิดควิดควิดนี่เป็นไงเป็นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถชนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถชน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 เฮ้ยรถชนอะรถชนนี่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 ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยมีพลังขึ้นเต่าด้วยเอ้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 ยเฮ้ยปืนเฮ้ยดีดีสับปืนเยี่ยวแล้วเราจะถือทำไมในเมื่อเราใส่หัวใส่หัวใส่หัวเดี๋ยวควางบ้านไหนวะเอาปืนใส่หัว ดีตีตะขวาง อ่ะอันดับต่อไปเขาให้เราทำอะไรอ่ะเอ้ยยืดคอเฮ้ยเดี๋ยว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 ยืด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 คอมันให้ยืดทำอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนจะยืดไปยืดอะไรได้สักอย่างอย่างนี้โอ้ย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 ลาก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาดขาดขาดคอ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 เออพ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 อโอ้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 เอาละคุณผู้หญิงสวัสดีสวัสดีคุณผู้หญิงสวัสดีจ้าเอ้ยเราสามารถคุยกันได้ด้วยเหรอ นี่เราทำเอาเข้าสาวกได้ด้วยเอ้ยเฮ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 ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนมานี่มานี่มาเต้นกันมาเต้นกันมาบันเทิงเริงใจเมลอนเมลอนเมลอนเลยโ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 ยเมลอนเมลอนเมลอนเลยโอ้เราทำให้เขาเป็นสาวกเราได้ด้วยแล้วยิงได้ไหมยิงทิ้งยิงทิ้งยิง headshot เฮ้ยยิงยากว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยิงยากว่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันยิงต้นไม้แตกได้ด้วยเหรอเฮ้ยนี่มันสุดยอดเลยนะเนี่ยตอนนี้เราเป็นกวางเลเวล E โอ้ยโอ้ยเป็นไงก็ยิงคนก็ยิงคนยิงคนนี่เป็นไงยิงยิงไงแล้วก็สุนไม่จำกัดด้วยเป็นไงเป็นไง น้องม้าน้องม้าน้องม้านี่เอามาเป็นสาวกได้ป่ะน้องม้าไม่ได้แต่ขี่น้องม้าได้นะเว้ย กวางขี่ม้าเฮ้ยเดี๋ยวนะลูกน้องออกไปก่อน ข้าคือราชาควางผู้ยิ่งใหญ่ และนี่ <laughs> ดูกล้ามดูมัดกล้ามของเราที่ควบคุมม้าไปเลยเจ้าม้าน้อยเรายังสามารถยิงปืนได้ไหมไม่ได้เว้ยแต่สามารถใช้ม้าได้ไป Let's go วิ่งวิ่งหน่อยเจ้าม้าโอ้โหม้ามันช้ากว่ารถของเราไม่ม้ามันช้ากว่าขาของเรานี่แหละขาของเราน่าจะไวกว่านะเฮ้ยลงก่อนตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรอยู่บนฟ้าวิ่งกันว่าเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งวิ่งเฮ้ยมันเฮ้ยคาตานะคาตานะคาตานะทิ้งเลยทิ้งเลยปืนนี่ปืนนี่ทิ้งเลยทิ้งปืนนี้เราต้องหยิบมันใหม่เฮ้ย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 หลบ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 เฮ้ยมันถือไม่ได้เหรอโอ้มันไม่สามารถถือค้างได้แต่ว่าเอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้มาไอ้ม้าปึ๊บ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 ม้ามาไอ้ม้าไอ้ม้านี่เป็นไงปานพิฆาตวารี ปานวารีบทที่หนึ่งรถฟาดฟันฟาดฟันรถนี่วารีขึ้นน้ำไหลไป อะไรตำรวจมาแล้วนะเจอตำรวจเป็นสิงโตเหรอเฮ้ยนาย มันเป็นแกะโอ้ my god นี่สแกะแกะแกะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 เก็บก่อนเก็บก่อนอันนี้เก็บได้แล้วเราถือดาบด้วยได้ป่ะโอ้ถือไม่ได้เหรอเฮ้ยถือไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแกคุณแกผมขอโทษคุณแกเอาระเบิดไปกินไอ้คุณแกเอาระเบิดไปกินนี่นี่นี่เป็นไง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 คุณแกคุณแกทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนและรับดาบเฮ้ยเฮ้ยดาบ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 ไหนไหนแกไอ้แกไอ้แกไปไหนหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ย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 เรียบร้อยเราปราบตำรวจได้หมดแล้วเอาละ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เป้าหมายของเราคือเราจะไปไหนนะไอ้ไอ้วุ่นวายกันจริงๆเลยบ้านเมืองนี้นู่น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 อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ก็คือ เราต้องกระโดดขึ้นไปเหรอฮึบ เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรให้เล่นเครื่องปิ้งควางเดี๋ยวนะนี่พวกนายจะกินควางปิ้งกันจริงๆเหรอว้าวควางปิ้ง I am bread ฉันคือขนมปัง <laughs> นี่คือขนมปังโอ้ชีวิตโอ้โห ลำบากกว่าเก่า นายเป็นตำรวจจริงๆว่ะ <laughs> หน้าตาแกเฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้โหเกือบจมน้ำสวัสดีแกตอนนี้เป็นนกเหรอ ตอนนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ยเอาละตรงนี้ดูเหมือนเฮ้ยตรงนี้มีโดมโดมอะไรอ่ะสถานีตำรวจโอ้สถานีตำรวจโอ้เราเข้าไปบุกยังไม่ได้ฝากไว้ก่อนไอ้สถานีตำรวจเดี๋ยวนะสิ่งที่เราอยากไปทำที่แรกเราไปเกาะญี่ปุ่นกันก่อนดีกว่าจริงๆการเดินทางไปญี่ปุ่นก็ง่ายนิดเดียวเราก็แค่กระโดดตรงนี้ แล้วก็กระโดดอีกหนึ่งทีเป็นไงโคตรสุดยอดเปล่าดิดิสกวาง วิ่งไหนวะไหนวะมันมีอะไรให้เราใช้งานบ้างตรงนี้เราน่าจะต้องวิ่งไปบนสายไฟหรือเปล่าขึ้นได้ปะขึ้นได้อยู่นะ สายไฟวิ่งขึ้นได้อยู่เดี๋ยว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 เราเห็นตรงนู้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 นปึ๊บเฮ้ยเข้าไม่ได้อะเราจะขึ้นไปด้านบนยังไงอะเราน่าจะต้องบินมานะถ้าอย่างนั้นเพราะว่าเราเห็นเหมือนเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีอะไรให้กดเหยียบเหยียบโอเคนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นยังเห็นยังบนนู้นน่ะเฮ้ยหรือว่าเราสามารถล็อกเป้าได้ไหม ได้แค่ตรงนี้เหรอฮึบไม่ได้เว้ยเฮ้ยฮึบฮึบขึ้นไปแล้วก็ฮึบขึ้นไปเอ้ยได้อยู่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 ที่แปลว่าได้ <laughs> โอ้ยควางน้อยเดี๋ยวเราไปเหยียบอีกข้างนึงดูก่อนเฮ้ยหรือว่าเราต้องหาอะไรหนักๆมาวางมะอะไรที่หนักๆเฮ้ยตรงนี้มันไม่ใช่รูปกวางมันเหมือนรูปอะไรอะหมาเหรอ เหมือนหมาน้อยเดี๋ยวนะมันมีเครื่องบินมันมีเครื่องบินด้วยนะฮึบฮึบดู ขึ้นไปขึ้นไป โอเคเราจะสามารถ ยิงตรงมุมๆได้ไหมมุมๆแล้วก็มุมๆอีกทีหนึ่งว้า วไม่ได้เว้ยเดี๋ยวแกว่งแล้วก็แกว่งขึ้นไปอีก ปึ๊บไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยยิงยิงเข้าไปเอ้ยได้แล้วได้แล้วเราได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้วเดี๋ยวโอเคโอเคฮะโอเคได้แล้วเว้ยอะไรอะดีซีแต่อะปืนเลเซอร์เหรอเฮ้ยน่าสนใจปืนเลเซอร์เหรอเฮ้ยตรงนู้นมี arena ด้วยเหรอเรายิงไอ้ปลาตัวนี้ได้ไหมนี่ยิงไปดีโอ้โหกระสุนวิ่งอย่างช้าเลยฮะคุณผู้ชม ไอเราวิ่งกลับก่อนบิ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 น โอ้ยไม่ติดโอ้โหกะจะเกาะเครื่องบินนะหน่อยอยากได้เครื่องบินเครื่องบินหน่อยฝากไว้ก่อนนะจะเครื่องบินหน่อยเรามีความแข็งแกร่งมากจนถึงขั้นวิ่งบนทะเลได้เลย ยิงยิงต่อยต่อยต่อยโอ้โห ถ้าเราไม่วิ่งเฮ้ยมันก็เดิน นี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วอันนี้คืออะไร arena ดูเหมือนว่าตรงนี้จะยังโอ้เราต้องเป็นควางเลเวล A ก็เหรอได้เลยมันไม่ยากหรอกแค่ควางเลเวล A นะเราก็แค่ ตรงนี้คืออะไรโอ้เราต้องไปหาสัตว์มาใส่อย่างนี้เหรอโอ้อันนี้เป็นแรดอันนี้เป็นวัวหรือเปล่าวัวแล้วก็น่าจะเป็นตัวเราปุ๊บเราก็จะได้เครื่องบินมาใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวฉันไปตามหาวัวก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นปลางั้นเหรอปลา What is the ปลาปลาทูเฮ้ยปลาทูอ๋อขี่หลังหน่อยเอ้ยดีแต่ควางที่ขี่ปลาทู ไอพวกมนุษย์ไอพวกมนุษย์ไปไปกัน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี่ปลาขี่ปลาสนุกจังเลย <laughs> นี่เราต้องเอาขี่ปลาไปไหนเนี่ย <laughs> เราควรจะขี่ม้าขี่ม้าก่อนไหมเราควรจะไปหาภารกิจของเราก่อนอ่ะปลาเจ้าปลาจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปหาวัวแล้วก็ หมา ไหนวะเดี๋ยวขอเทสปืนก่อนเฮ้ยมนุษย์เฮ้ยดอกเดียวตายรถอะรถเอ้ยรถดอกเดียวแตกเป็นไงสุดยอดปืนถ้าเราฆ่ามนุษย์ทั้งหมดเราจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มาไอ้เป็นไงนี่เป็นไง วู้ สุดยอดไปเลยพวกมนุษย์ตรงนี้คือตรงที่เราถล่มกับไอ้พวกสถานีตำรวจเมื่อกี้เฮ้ยตรงนี้เป็นแบงค์เราปล้นแบงค์ได้เปล่าสวัสดีแบงค์ อุ้ยดอกละ100นะ damage ตำรวจมาแล้วเอาแล้วตำรวจใหม่จะเป็นตัวอะไร เป็นคุณหมี ขั้วโลกเหนือ ฮ่าฮ่าตำรวจไหนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ตำรวจใจเย็นตำรวจใจเย็นอุ้ยเราฆ่าได้ทีละตัวอุ้ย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 ถ้าโดนตำรวจจับนี่คือเลือดจะลดเลือดจะลดหรือเปล่าไม่รู้แต่วิ่งก่อนเฮ้ยวิ่งชนได้วะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่ง ไอ้หนูวิ่งเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะกันจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วน้องชายน้องชายเราไม่สามารถอยู่อย่างนี้ได้น้องชายเฮ้ยรถไฟ รถไฟ รถไฟ กระโดดข้ามรถไฟ ยูฮูโอเคเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะไปด้วยไม่ได้เหรอมันมาปะโอ้โอ้ดูเหมือนมันจะวิ่งตามไม่ทันอยู่โอเคแต่มันมาอยู่แน่นอนมันมาอยู่แน่นอนนี่เราต้องยิงไปก่อนยิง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 ไม่ทันแล้วเว้ยไปแล้ว มามามาเออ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 อุ้ยอุ้ยมาดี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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถตำรวจเขาถึกรถตำรวจเขาถึกนี่นี่มาดิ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 โอ้เรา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 ยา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 ยิงรวบโรยฮ่าวู้สุดยอดไปเลยภารกิจนี้ตำรวจของเราเอาละตอนนี้เราก็เป็นเจ้ากวางเกรดซีแล้วปลาน้อยของเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นช้างบินได้เฮ้ยเราหมีโคล่าเฮ้ยเพิ่งสังเกตไหนดูดิเฮ้ยหมีโคล่าว่ะฮึบปีนก่อนเราจะปีนยังไงฮึบฮึบแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ยิงอีกยิงไปเรื่อยๆปึ๊บแล้วก็ยิงอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาลาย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  ฉันสามารถขี่นายได้ไหมโอเคเราสามารถขี่ม้าลายได้ เราจะเอาม้าลายไปไว้มันม้าลายต้องไปไว้ตรงไหนดูก่อนนะโอ้โหตัวมันใหญ่มากโอ้ยม้าลายตัวเบลเลอร์บลักกักโอ้ถล่มมาในพังถล่มมาในพังไป let's go อันนี้น่าจะต้องหมาเนี่ยรูปมันเป็นรูปหมาใช่ไหมมันสามารถเอาตัวอื่นแทนได้ไหมลองขึ้นไปยืนดิเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอเคเฮ้ยเฮ้ยไอตัวบนฟ้านั่นก็น่ากลัวเหลือเกินปลาปีศาจหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้เป็นม้าหรือเปล่าเฮ้ยแต่ควางนี่มันตัวเราไงอันนี้ไม่ได้อ่ะแสดงว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ช้างที่บินบนฟ้าก็ไม่ใช่ฮึบ เราไปนะเจ้าพวกมนุษย์ที่ เอาละเราจะต้องตามหาวัวและหมาเหมือนจะต้องเป็นอุ้ยได้ไงวัวเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้หลบดิอันนี้ก็วัวไม่ใช่เหรอแล้ววัวใส่แว่น VR ด้วยเฮ้ยมันสุดยอดจังเลยไอ้วัวเฮ้ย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 วัวดิ้นวัวดิ้นโอ้โหโอ้โหมันดิ้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ดิ้นมันปล่อยพลังนมแล้วควบคุมทิศทางยังไงวะเนี่ยฮึบเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนปึ๊บปึ๊บเล็งดีเล็งดีเอาลงเอาลงให้สวยๆเอาลงสวยๆปึ๊บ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 ค่อยๆค่อยๆปึ๊บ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 ทิ้งทิ้งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววัววัววัวกลับมา ทีนึงพอปึ๊บเอา ไอ้วัวใครบอกขี่วัวเป็นเรื่องง่ายฉันเถียงขาดใจเลยขวิดมันไปได้ไหมขวิดมันไปได้ไหมไม่ได้ ขวิดไปก็ไม่ได้โอเควัวเหมือนจะถูกกดแล้วแล้วก็อันสุดท้ายเป็นเรากด3อันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีอะไรมาส่งคืออะไรน่ะเฮ้ยมีแขนเป็นวัวหุ่นยนต์เหรอเฮ้ย นี่คือขบวนการเซนไต เราโอเลนเลนเจอร์พวกเราคือขบวนการเมทัล deeer เอาไปดิเมทัล deer รออะไรลูกชายไอ้ไอ้หัวติดหัวติด ว มาแล้ว Metal Deer ฉันจะขี่แก เฮ้ย สุดยอด นี่คือขบวนการเส้นไต แล้วเราต้องทำการวิ่งไป เออหุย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 นี่ขี่กันดั้มป่าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อ้วเดี๋ยวเรามีปืนด้วยวะเราถล่มวะเฮ้ยอย่างนี้เราถล่มมาเลยตำรวจหน้าไหนก็เข้ามาตอนนี้ เราต้องตามหาหมาตำรวจอีกนี่ถล่มให้หมดบ้านหมดเมืองพวกข้าคือราชาโจรสลัดเหรอไม่ไม่ไม่ฉันคือราชาแห่งกวางกระต่ายน้อยถือปืนเฮ้ยปืนแบบเดียวกับเราเลยเฮ้ยอย่างนี้น่าจะโหดเอียวอลเกอร์เอาแล้วบักตำรวจบักตำรวจจะมาทางไหน เราต้องเตรียมตัวตั้งรับให้ดีโอ้ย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 เยอะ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 รอบนี้เยอะโอ้โหเยอะเยอะแต่ว่าสู้ได้อยู่ เรามีปืน เรามีปืนไหน ไหนบักตำรวจน้อย มาแล้วมันมาแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่มีรถไฟโอ้โหรถไฟเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วยิงมันยิงเลเซอร์อยู่โอ้ยโอ้ยเลือดลดหนึ่งขีดเลือดลดหนึ่งขีดเลือดลดหนึ่งขีดนะคุณวิ่งวิ่งด่วนวิ่งด่วนเลือดลดแล้วหนึ่งขีด เลือดลดหนึ่งขีดผมจะไม่ยอมแล้วผมจะไม่ยอมตายโอ้โหมันยิงแล้วดูพวกมันยิง มาเราต้องอยู่ระยะไกลก่อนยิงยิง แล้วเราต้องยิงไอ้ตัวที่มันยิงปืนได้ก่อนเพราะมันลดเลือดเรา มันลดเลือดเรา มันเลือดลดเราโอ้ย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 มามามาพวกแกจะทำอะไรฉันได้โอ้ยดีนะเลือดฉันยังเยอะอยู่ยังเหลืออีกหนึ่งขีดฉันยังเหลืออีกหนึ่งขีดอีกหนึ่งขีดสุดท้ายฉันจะไม่ยอมตายฉันจะไม่ยอมตายได้ค่ะว้ายว้ายโอเคเราปราบพวกตำรวจเรียบร้อยหมดแล้วฮะโอ้ my god บอกเลยว่าโอ้ my god มากเราจะบินนี่เราสามารถบินได้ด้วยขบวนการโอ้โห Metal Deer Ranger เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูงสูงสูงไปโลกมันมีอยู่แค่นี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเราบินไปตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอตัวนั้นไอตัวปลาถล่มก่อนถล่มก่อนตอนนี้อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เกตจะทะลุเกตบียิงโดนไหมยิงโดนไหมปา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 เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเหรอโอ้โหโอ้โหโห damage เป็นศูนย์ damage เป็นศูนย์โอ้โห damage ศูนย์หนีดิเฮ้ยรออะไร เฮ้ยปลาไล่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 ปลากัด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 ไอ เฮ้ยมันลงน้ำไปแล้วเหรอเฮ้ยดูเหมือนเราจะปราบปลาได้แล้วหรือเปล่าแต่เลือดอะดิเลือดแล้วเราจะไปตามหาเลือดเราตรงไหนเนี่ยตรงนี้ดูเหมือนจะมีเรืออยู่หนึ่งลำด้วยนะฮะเฮ้ย ไม่ใช่เรือนี่ว่ะนี่มันรถนี่ว่ะรถเหรอรถตำรวจหรือเปล่าแต่เป็นรถตำรวจที่เรายิงออกมาใครบอกบังคับหุ่นง่ายโอ้โหไปเลย Metal Ranger บูเรายิงช้างไอ้ช้างที่บินนี่อยู่ได้ไหมปึ๊บโอ้ยไปไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปลองยิงเจ้านี่ เฮ้ยมันสู้งานงอกแล้วมันคือ the boss the โอ้ เรียบร้อยฮะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ rank E โอเค เอาไว้มาต่อกันใน part ถัดไปนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยไปแล้วโอ้ my god นี่มันเกมกวางจริงๆใช่ไหมเนี่ย